ท่านผู้ชมฮะ T ยี่สิบห้า ฮิตกันเหลือเกิน
ครับ
ไม่มีใครที่ไม่ออกฉันอาจจะเชิญไปด้วยซ้ำไปเพราะเด็กที่บ้านฉันแม่นัทเนี่ยยังเต้น
ครับ
T ยี่สิบห้า ดึกๆดื่นๆเลย
โฟกัส
ทั้งวัน
โฟกัส
มันเป็นกระแส fever ของเราบรรดาเซเลบคนดังมากๆแต่อีกกระแสหนึ่งฮะหลายๆคนก็น็อกไปแล้วนะ
เซเลบริตี้ใช่ครับ ใช่ฮะ
แม่ปุ๊กโกะเต้นสองนาทีนี่เหมือนศพอืดเลย
อืม
คืออืดเลยจะตายเอา
ไม่คือ หลาย ๆ คนที่เขายังไม่พร้อมหรือว่าไม่เคยออกกำลังกายบ่อย ๆ แล้วอยู่ดี ๆ มาเต้นแบบว่าเต็มที่แบบ ยี่สิบห้า นาทีนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
อาจารย์ชลชัยอานามนาถนะครับวิธีจากวิทยาลัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรากับ
อืม ครับ ครับ
T ยี่สิบห้า สวัสดีฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ดังเหลือเกิน T ยี่สิบห้า Focus T ยี่สิบห้า เนี่ย
ครับ
มันคืออะไรกันแน่
อ่าจริงๆมันเป็นถือว่าเป็นรูปรูปแบบหนึ่งของการออกกำลังกายนะครับที่ใช้เวลาที่สั้นแค่ยี่สิบห้านาทีนะครับเขาก็บูรณาการเอาในเรื่องของพวกท่าการการออกกำลังกายซึ่งมีขั้นตอน
ครับ ครับ
อืม
นะครับเอามารวบรวมกันนะครับ
มันคล้าย ๆ กับแอโรบิกอย่างนี้ไหมครับอาจารย์
อ่าคล้ายกันแต่จริงๆแล้วมันจะยึดตามอ่าวัตถุประสงค์ตามแต่ละวันนะครับแต่ของของของแต่ละโปรแกรมไปเลย
อืม การออกกำลังกายแบบ T ยี่สิบห้า ที่ถูกต้องเนี่ย
อืม
เขาจะต้องเล่นเป็น step ใช่ไหมครับ
อ่าใช่โดยหลักๆก็จะมีสามขั้นตอนสาม step หลักนะครับ
ยังไงฮะ ครับ
อืม
ขั้นตอนแรกเขาจะเรียกว่าเป็นอัลฟาอัลฟานี่คือจะถือว่าเป็นเริ่มต้น
อัลฟาอ่า
ก็ก็จะปูพื้นฐานความซับซ้อนก็จะค่อนข้างน้อย
ครับ
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็จะค่อนข้างตามได้
ก็ท่าง่าย ๆครับ
ใช่แต่ในอัลฟาก็จะมีแยกแยกย่อยอีกนะครับเน้นในเรื่องของตัวระบบหัวใจนะฮะการ
ครับ ครับ
burn out นะครับแล้วก็ในเรื่องของไอ้ตัวกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อส่วนใหญ่นี่ก็จะเน้นส่วนล่างก่อน
ครับ อืม ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ความเร็วความเร็วนี่คือความคล่องแคล่วนะครับเพราะส่วนใหญ่เป็นก็อาจจะมีจังหวะในเรื่องของการเต้นอะไร
ครับ ครับ
บวกผสมเข้าไปนะครับแล้วก็เป็นภาพภาพรวมของร่างกายนะครับในการฝึก
อืม ครับ
เอาอย่างนี้ตอนนี้มันกลายเป็นแผ่นผีก็เยอะแล้วนะฮะไม่ใช่มีแต่
ภาพรวม
นั่นน่ะสิ
ของแผ่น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 ผีเยอะไปหมดเลยเนี่ยฮะตอนนี้
ใช่เพราะว่า
คือ
คือทุกคนไปเอาไปเต้นกันหมด
ครับ
และปัญหามันก็จะมีตามมาเหลือกันเหมือน
ครับ
ครับ
กันว่าเฮ้ยเต้นแล้วบางทีไม่สบาย
อืม
อ๋อ
เต้นแล้วน็อกหายใจไม่ออกอันนี้เป็นเรื่องที่
หรือกล้ามเนื้อฉีก
มันไม่ใช่เป็นเรื่องตลกมันเป็นเรื่องจริง
หรือเป็นลมไปครับ
ข้อดีจริงๆการออกกำลังกายของที่เหมาะกับคนกลุ่มประเภทไหน
ครับ
อ่าจริงๆอ่าถ้าพูดถึงตามตามหลักความจริงอ่ากลุ่มหลักเนี่ยเขามองถึงกลุ่มคนคนทำงานที่มีเวลาน้อยมีเวลาจำกัดนะครับก็จะให้เน้นเรื่องของตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
อายุเท่าไหร่ถึงประมาณเท่าไหร่ฮะ
แต่ อ่าช่วงของคนทำงานก็คือน่าจะประมาณยี่สิบต้นๆนะครับเหมือนกับเพิ่งเริ่มทำงานจนถึงประมาณเนี้ย
จนถึงประมาณห้าสิบ
อ่าไม่ไม่เกินสี่สิบอ่าถ้าถ้าคือ
ไม่ไม่เกิน สี่สิบ
ไม่ก็โอ้ยฉันยังได้อืม
คือกลุ่มนี้คือกลุ่มนี้ นะฮะ
อืม
อืม
คือกลุ่มนี้เพราะงั้นเพราะงั้นถ้ากลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วในเรื่องของอ่าพื้นฐานของสภาพร่างกายหรือพื้นฐานในเรื่องการออกกำลังกายยังค่อนข้างโอเคอยู่
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับเขาเขาเขาถือว่าอยู่ประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าคนไหนพื้นฐานอะไรพวกนี้อาจจะลดน้อยลงมีข้อจำกัดเรื่องสุขภาพเขาก็จะมีทางเลือกนะฮะซึ่งซึ่งเวลาในในแต่ละช่วงของการการที่เราเต้นตามเนี่ยมันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นกลุ่มของที่เป็นลักษณะของ
ครับ ครับ ครับ
non impact หรือว่าง่ายมากเลยลักษณะของ
ครับ
low impact มีการกระแทกน้อยความซับซ้อนยิ่งง่ายเข้าใหญ่เลยเข้ามาช่วยแต่โดยโดยโดยเวลาที่คนตามส่วนใหญ่เวลาเราตามเนี่ยไอ้คนนึงเต้นหูมันมากไอ้คนเต้นต้องน้องแดงๆเราก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
โอ้โหตามไอ้คนที่มันเต้นเก่งดีกว่ามันกว่า
เราอยากจะเต้นแบบมันๆอ๋อ
ใช่ซึ่งบางทีสภาพร่างกายมันมันไม่เอื้อ
อืมคือเราไม่ได้มองถึงสภาพร่างกายเราว่ามันอำนวยหรือ
อ่ามันมันมัน ใช่ใช่
ข้อ
เปล่า
ใช่
จำกัดล่ะ
นั่นน่ะสิครับ
ใช่ไหม
อ่า
ข้อจำกัดหรือข้อเสียของ T ยี่สิบห้า คืออะไรครับ
ข้อข้อจำกัดคือเนื่องจากว่ามันเป็นท่าที่เป็นท่าที่พื้นฐานในเรื่องของการเคลื่อนไหวเพราะ
ครับ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นถ้าเกิดคนไหนที่ยังมีความจำกัดของเรื่องสุขภาพความพร้อมของร่างกายยังไม่พร้อมระบบหัวใจยังไม่พร้อมหรือแม้กระทั่งปกติไม่เคยออกกำลังกายเลย
ครับ ครับ
เนี่ยอย่างมดดำเนี่ยไม่เคยออกกำลังกาย
ใช่ ใช่ถ้า
คนที่เป็นโรคประจำตัวอะไรควรจะต้องเลี่ยงไหมครับ
โอ้ ตรงนั้นตรงนั้นอาจจะต้อง
หัวใจ
โรคหัวใจ
มีการมีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าแพทย์ก่อน
ครับ
นะครับถ้าถ้ามีเรื่องของโรคประจำตัว
อืม
โรคอะไรที่ไม่ควรจะไปยุ่งกับมันเลย ที ยี่สิบห้า
จริงจริงๆโดยหลักแล้วก็คือหัวใจเนี่ยต้องตัวหลักอยู่แล้วนะ
เนี่ย
อืม
ครับกระดูกกล้ามเนื้อก็ต้องตามมานะครับหรือ
ไขข้ออะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับพวกกระดูกกล้ามเนื้อก็พวกเรื่องพวกมีปัญหาเรื่องเข่าเข่าหลังสะโพกพวกนี้นะครับความดันใช่ความดันก็จะอยู่ในกลุ่มของพวกพวกเกี่ยวกับในเรื่องของการเผาผลาญ
ความดัน ครับอืมอืมครับ ปวด ครับ
พวกนั้นอีกนะครับโรคอ้วน
เอาอย่างนี้แหมพูดถึงเรื่องความดงความดันข้อเข่าเขาบอกเล่น T ยี่สิบห้า เยอะๆเนี่ยหน้าอกจะเล็กข้อจะเสื่อม
อืม
โอเค
จริงไหม
ถ้าหน้าอกเล็กหน้าอกเล็กนี่จริงๆโดยโดยหลักการทรวงอกกับหน้าอกต้องต้องให้ให้แยกกันนะครับ
ครับทรวงอกคือของผู้หญิงกับหน้าอกของผู้ชาย
ที่พูดอ่าใช่
เอาซวงอกอ่ะ
อ่า
อ่าถ้าถ้าทรวงอกเนี่ยมันเป็นไม่ได้เพราะเนื่องจากความที่เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันมีการทำงานเพราะงั้นมันจะมีการตึงหรือว่ากระชับขึ้น
อ่าทรวงอก ครับ ครับ
อ่าเพราะงั้นตัวทรวงอกส่วนใหญ่มันจะเป็นไขมันมันอาจจะเป็นไม่ได้ที่มันอาจจะมีความกระชับขึ้นมา
ครับ ก็คือไขมันมันหายไปหายไปส่วนหนึ่งมันก็เลยกระชับขึ้น
มันก็เลยดูเหมือนว่าเล็กลง ใช่ใช่มันโดนดึงใช่ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
อ๋อครับ
นะครับ
อืมสรุปที่
ส่วนในเรื่องอ่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อม
อะไรอีกคะเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อม
ครับ
เป็นไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่พื้นฐานเขาไม่มีการกระโดดที่ทำผิดเพราะอย่างที่ผมบอกว่าเป็นมันเป็นท่าพื้นฐานก็จริงแต่ถ้าเราทำท่าที่ผิดมันก็จะกลาย
ครับ ครับ อืม
จะได้ประโยชน์มันก็กลายเป็นโทษไป
ครับ
แต่เขาบอกอย่าใช้เท้าเปล่าโดยเด็ดขาด
อ่าใช่
อ๋อ
บางทีบางคนเนี่ยไปไปออกที ยี่สิบห้า แต่ออกที่บ้าน
ครับ
ใช่
ก็เลยไม่ใส่รองเท้า
ใช่
ก็คิดว่าอยู่ในบ้าน
อันนี้เขาบอกมีผลมากๆใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า
มีผล
เพราะ
เพราะว่า
ยังไงฮะ
อะไรฮะ
เพราะว่าโดยหลักแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเราดูลักษณะของการออกกำลังกายตรงนี้มันมีเรื่องของการกระโดดที่ค่อนข้างเยอะเพราะงั้นถ้าเราไม่ใส่รองเท้ามันน้ำหนักเท่าไหร่การกระแทกเท่าไหร่มันไม่มีการตัว
ครับ ครับ
support อยู่แล้ว
นั่นแหละจะ
อ๋อ
ใช่
อันตรายสุด
จะทำให้พวกเข่า
ใช่ครับ
อ๋อ
พวกข้อเสื่อมนะ อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์
ฮะ
ครับผม
อาจารย์ชนชัยบ้างนะครับที่มาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง T ยี่สิบห้า
ครับ
นะครับมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมไหมนิดนึงไหมครับก่อนจะจากไป
อ่าก็ก็ในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วกันนะครับจริงๆแล้วรูปแบบของการออกกำลังกายทุกอย่างผมว่ามันเป็นทางเลือกให้กับคนที่สนใจการออกกำลังกายนะครับแต่เราก็ต้องดูว่าอันไหนที่เหมาะสมกับเราอันไหนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วก็อยู่ในความปลอดภัยนะครับผม
ครับ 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 ครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลย
เอาละครับ แน่นอนครับวันนี้อาจารย์ให้ความรู้เดี๋ยวแหมจะจะกลับไปแอปเต้น ที ยี่สิบห้า หน่อยเมื่อวานเต้นทีสองมินิแต่ก็จะเป็นลมแล้ว
ที ทู
นะฮะ ทีทู
ทูที
ก่อน ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบพระคุณฮะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมครับ
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่กับบอกเก้าเล่าสิบไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอก